นะครับอันที่สองเป็นพื้นที่ของป่าสงวนอุทยานสปกซึ่ง เป็นปัญหาทั้งสิ้นรวมทั้งพื้นที่ที่บริเวณชายแดนที่กำลังจะเปิดด่านพุร้อนนะครับที่บดีปลัดกระทรวงต่างๆมากมายซึ่งดูแลตรงนี้อยู่ก็ทราบว่าปีหนึ่งประชุมประมาณครั้งเดียว นะครับท่านฟังรับแรงอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีที่เอ่ยถึงเมื่อกี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับแต่เป็นมหาพื้นที่ที่ติดว่าเป็นพื้นที่ อุทยานทั้งๆที่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีพระราชกฤษฎีกา นะครับเมื่อพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ให้เป็นพื้นที่ของราษฎรอยู่อาศัยอพยพจากการน้ำท่วมการสร้างเขื่อนศรีนครินทร์นะครับเนี่ย ยังมีปัญหาอยู่ผมก็ได้นำชาวบ้านไปพบประธานรัฐสภาท่านสมศักดิ์เกียรติสุนนท์ก็ปรากฏว่าท่านสมศักดิ์ท่านรับเรื่องนะครับก็ได้ตั้งคณะกรรมการกฎกระทรวงสามสิบมิถุนายนปีสี่หนึ่งนะฮะให้พื้นที่อุทยานเนี่ยที่ชาวบ้านอยู่ต่างก็ไปประชุมหมดแต่ปรากฏว่าปัญหาตรงนี้สปกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ต้องรับการแก้ไขเยอะเลยครับต้องก็ขอ ฝากตรงนี้นิดนึงแต่ปรากฏว่าในกบลทรัพยากรที่สำคัญผมจำได้วันนี้นะครับทวายโปรเจกต์เนี่ยหรือพม่าเนี่ยโรงแรมนักลงทุนต่างชาติแห่มาเต็มไปหมดแล้วดูแผนที่นะครับตะนาวศรีทั้งหมดเนี่ยถูกขีดไปหมดแล้วครับซอยเล็กทุกตารางเมตรนะ เมื่อสิบปีที่แล้วผมคุยพม่าพม่าเป็นพื้นที่ป่าไม้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนี้พม่า
นะแม้แค่ทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองก็มองเห็นว่าเมืองกาญเกิดก่อเกิดสิ่งเหล่านี้ นะครับขับเคลื่อนไปการพัฒนาก็ทำไปก็ก็คงจะพยายามอยู่แต่ที่เมื่อกี้นำเสนอขึ้นมานี่ก็มีคณะกรรมการกบรมีอะไรซึ่งก็มีอำนาจตามกฎหมายก็อยู่แต่ในภาพรวมต้องฝากกลับเรียน
ของชาวพี่น้องชาวอำเภอสวนผึ้งที่ติดกับพระราชกฤษฎีกา สองสี่แปดหนึ่ง แต่พระราชกฤษฎีกา สองสี่แปดหนึ่ง นี้โดนยกเลิกไปแล้วโดยพระราชบัญญัติ สองสี่เก้าเจ็ด แต่ ยังไปหมกเม็ดอยู่ในมาตราสิบของพระราชบัญญัติ สองสี่เก้าเจ็ด ตัวนี้ผมอยากทราบว่าทางวุฒิสภาเนี่ยนะครับและก็สสนะครับว่ามี มีความนึกคิดจะแก้ไขปัญหาแก่พี่น้องประชาชนหรือไม่เพราะฉะนั้นขอฝากทางวุฒิสภานะครับว่า
เรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพก็คือโรคระบาดนะคะต่างๆตามแนวชายแดนของเรานะคะก็อยากจะให้ท่านหาทางมาตรการเข้มแข็งนะคะควบคุมโรคนะคะแล้วก็เรื่องยาเสพติดนะคะ ยาเสพติดก็คือทะลักเข้ามาสู่ประเทศไทยของเรานะคะทำให้เด็กเยาวชนและก็กรรมกรทุกท่านนะคะต้องติดกันทำให้พวกเราประเทศไทยและว่าชาวสระแก้วของเราเดือดร้อนมากเลยนะคะอยากจะให้ท่านท่านวุฒิสภาได้หาแนวทางแก้ไขหรือท่านมีแนวทางแก้ไขยังไงก็ขอถามเพียงเท่านี้นะคะขอบ
กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาและ ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านค่ะดิฉันเป็นทิพพรเจเด็ดค่ะ จากจากจังหวัดชลบุรีค่ะดิฉันขอเรียนถาม ขอเรียนถามค่ะท่าน ของวุฒิสภานะคะ เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะคะว่าโครงการนะคะโครงการของรัฐบาล องล้านล้าน ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งโลจิสติก high speed นะคะซึ่งโครงการนี้ถ้าหากว่าสำเร็จดิฉันเชื่อได้ว่าเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ จึงจะขอเรียนถามทางวุฒิสภานะคะว่า เมืองนะคะ โครงการที่วันนี้เราเข้าสัมมนาก็คือไทยได้ประโยชน์อย่างไรจากการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนนะคะเส้นทางคมนาคมสู่ท่าเรือน้ำลึกและนิคมทวายนะคะจึงอยากจะเรียนถามว่าทางวุฒิสภานะคะได้เห็นชอบกับโครงการของรัฐบาลที่การพัฒนา เส้นทางคมนาคมสู่ทวายอย่างไรนะคะเรามีรายละเอียดที่การสนับสนุน รัฐบาลอย่างไร